พลอยรูปหัวใจเจาะนะครับ หัวใจเจาะ สวยมาก เม็ดนี้ เม็ดนี้สวยมากครับ สวยมากครับ สวยไม่มีที่ติ นี่ครับ เออสำหรับท่านที่จะแต่งงานนะครับทำเป็นจี้นะครับ ทำเป็นจี้ให้เจ้าสาวนี่โอ้โหสวยมากเลยครับทำแหวนก็สวยอะแหวน แหวนรูปหัวใจเจาะเนี่ย ทำต่างหูก็สวยอีกหัวใจเจาะนี่ครับ ทำจี้ก็สวยทำต่างหูก็สวยทำแหวนก็สวย ให้คนรักนี่โอ้โหกล้าพูดได้ว่า เขาต้องชอบแน่ๆ ถ้าทำนะครับบางทีเราไปหาเพชรเม็ดงามๆราคาแพงเป็นพลอยนี่ไม่แพงครับกะรัตก็ ไม่แพงนะครับ เรียกว่าไม่แพงครับ เม็ดหนึ่งแค่หลัก พัน นะครับเป็นหลักพัน นะครับ แวววาวนะครับสวยมากครับพลอย แวววาวสวย ก้นสูง ก้นสูงนะครับให้ดู พลอยลักษณะนี้ ถ้าทำเป็นตัวเรือนสวยนะครับ งามงาม พลอยขาวไม่ค่อยมีใครทำอะ ไม่ใช่ฟอสที่เราเห็นทั่วๆไปนะครับ เราเผาด้วยความร้อนสูง สนใจก็โทร ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ หนึ่ง